สวัสดีครับจรัญ service นะครับ วันนี้ช่างจรัญก็มีโอกาสมาทำคลิปรีวิวนะครับ แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ในหัวข้อบอร์ดเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Samsung นะครับ เมื่อกดปุ่ม start ปุ๊บนะครับ เครื่อง ช็อตระเบิดเลยนะครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ แก้ตัวก็ไม่ได้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ช่างจรัญก็จะมารีวิวแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมนะครับ ดังที่อยู่ในคลิปนะครับ หลังจากที่ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ช่างจรัญก็ทำการแก้ไขแล้วก็นำมาตากแห้งนะครับ เพื่อไล่กลิ่นหนูฉี่หนูฉี่อะไรต่างๆนะครับ ก่อนที่จะทำการส่งลูกค้าไปนะครับ แล้วก็แนะนำลูกค้าไปด้วยนะครับ โอเค จะมารีวิวในอาการเสียนะครับ ที่ช่างจรัญเจอนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นจุดต่อสายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูแทะเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ บางวันเนี่ยฝนตกนะครับ อากาศชื้น เครื่องก็มี อะไรกระพริบแปลกๆนะครับ โดยที่ปุ่มยังไม่ถึงเวลามันก็กระพริบกระพริบอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะทำให้เครื่องรวนนะครับ แต่ในกรณีของช่างจรัญครับไม่รวนเลยนะครับ ช็อตตูมเดียวเลยนะครับ ช่างจรัญต้องเสียไปนะครับ ช่างจรัญก็มา ทำคลิปรีวิวเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ เป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับ ช่างจรัญก็เริ่มต้นเลยนะครับ ก็รื้อสายไฟทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าช่างจรัญก็กลัวแล้วนะครับ จะตูมอีกแผงหนึ่งช่างจรัญก็ไม่แน่ใจก็เลยลงทุนรื้อสายไฟไปใหม่ นะครับ ตรงนี้ช่างจรัญก็รื้อไปก็เจอจุดจริงๆด้วยนะครับ ช่างจรัญก็ สันนิษฐานว่า เฮ้ยมันเกิดจากความชื้นแน่นอน ไอ้ส่วนที่หนูแทะสายเนี่ยถ้าไม่มีความชื้นเนี่ยมันไม่ช็อตนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดความชื้นนะครับ เพราะว่า ช่างจรัญก่อนหน้ามันก็ใช้ได้นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน แผงเข้าไปนะครับ พอจะมาใช้อีกทีนึงตูมเดียวเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็คือมันเป็นสายไฟที่ ต่อไป สั่งให้วาล์วน้ำเปิดนะครับ แล้วก็สายสีส้มนะครับ ก็เป็นสายกาวของวงจรนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็คิดว่ามันน่าจะช็อตกันนะครับ พอ ไฟจ่าย ให้วาล์วน้ำนะครับ ก็ตูมเดียวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ช่างจรัญก็ หาจุดเจอแล้วก็โอเคโล่งนะครับ ไม่มานั่งลุ้นว่าเอ้ยแผงกูจะไปอีกหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น ตรงนี้ก็มา ตรงนี้ช่างจรัญก็ได้ทำการตัดต่อใหม่เลยนะครับ ช่างจรัญไม่เอาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเสียแผงไปแล้วก็สะดุ้งทีหนึ่งเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ช่างจรัญก็ มาทำคลิปรีวิวเพื่อ เพื่อนเพื่อนน้องๆหรือท่านใดที่สนใจนะครับก็เป็นแนวทางในการตรวจเช็คกันแล้วกันส่วนข้อ คู่ต่อนี่คือ ขั้วต่อนะครับหรือ connector สายไฟที่ต่อลงไปมอเตอร์ มีมอเตอร์มีปั๊ม drain นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ น้ำยา โซเน็กนะครับไล่ความชื้น พกเลยนะครับฉีดเลยนะครับอันนี้ช่างจรัญก็เจอมาแล้วนะครับบางทีมันก็ลวนนะครับ มันทำให้ ช่างจรัญนี้หลงอาการนะครับช่างจรัญว่าเอ้ยบอร์ดเสียหรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้นนะครับพอเอามิเตอร์วัดดูแล้วโยกสายดูนะครับมันต่อมั่งไม่ต่อมั่งอะไรประมาณนี้ สาเหตุเกิดจากความชื้นนะครับ ก็หรือเกิดจากฉี่หนูอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันเป็นขี้ออกไซด์ออกมานะครับ มันก็ทำให้หน้า contact ที่เป็น ต่อสายไฟจุดต่อสายไฟนะครับมันก็ทำให้สายกระแสไฟเนี่ย ไหลไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคถ้ามีโซเนกก็ไล่ความชื้นเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ช่างจรัญก็ไม่ แน่ใจว่าจะ ให้ข้อมูล ที่ช่างจรัญพอมีนะครับโอเคตรงจุดนี้นะครับที่ช่างจรัญลองเปิดแผงวงจรออกมาดูนะครับถ้ามันมี สีขาวๆปูดมาอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยนะครับทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับพอช่างจรัญโดนมาแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้จุดที่ช่างจรัญเปิดเข้าไปก็คือจุดที่ทำการตรวจเช็ค จุดต่างๆของ การทำงานของระบบเครื่องนะครับ อย่างที่เห็นก็คือช่างจรัญก็เปิดเข้าไปนะครับโอเค ตรงที่ช่างจรัญ ถ่ายให้ดูนี่ก็คือแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็ บอกจุดต่างๆของลูกค้านะครับข้อควรระวังอะไรต่างๆสถานที่ตั้งนะครับถ้ามีหนูก็ระวังหนูอะไรประมาณนี้ช่างจรัญก็หาขวดพลาสติกใสๆนะครับ ขวดโค้กคือเครื่องดื่มอะไรนะครับถ้ากันได้ก็จะกันนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ช่างจรัญก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์หรือเป็นแนวทางในการตรวจเช็คเครื่องซักผ้านะครับที่กดปุ่ม start ปุ่มเดียวเครื่องช็อตเลยนะครับสาเหตุมาเกิดจากหนูกัดสายและก็ความชื้นนะครับ ช่างจรัญก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการตรวจเช็ค ถูกใจก็กดไลค์นะครับชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่างจรัญกดติดตามช่างจรัญด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ